สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงนำเอาประเด็นข้อสงสัยนะครับจากพี่น้องเกษตรกรที่ได้พยายามสอบถามกันมาก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำเสนอเป็นประจำนะครับเวลานี้ ดอกทุเรียนอยู่ในระยะที่ผ่านการบานมาแล้วรุ่นหนึ่งก็เรียกว่าติดผลแล้ว ปัญหาก็คือเพี้ยไฟ รุ่นใหญ่ ที่ผ่านมา กำลังเริ่มบานและรุ่นใหญ่กำลังจะบานอีกเพราะฉะนั้นประเด็นนั้นเราก็เลยตอบเป็นสาระความรู้ ในเรื่องของกระบวนการที่เราจะนำปัจจัย 3-4 อย่างเนี่ยมาผสมกันแล้วนำมาใช้ เราก็ได้ตอบไปแล้วในข้อสงสัย ติดตามกันใหม่ในวันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ในส่วนของคำถามที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือระหว่างการใช้ปัจจัยพ่นบำรุงดอกกับการปัดหรือการช่วยผสม การช่วยผสมก็คือการถ่ายละอองเกสร อย่างไหนดีฝ่ากันผมตอบครับว่าไม่มีอะไรดีฝ่ากันครับถ้าทำได้ทั้งสองอย่างก็จะเป็นเรื่องที่ดีที่สุด คือการใช้ปัจจัยไปพ่นเป็นการช่วยเพิ่มปริมาณการติดผล แต่ถ้าในเรื่องของการผสมเกสร การปัดการปาด เป็นเรื่องของการติดผลด้วยและเพิ่มรูปทรงด้วยเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะปฏิบัติทั้งสองอย่าง ไปในเวลาเดียวกันถ้าท่านทำได้ส่วนในกรณีประเด็นเรื่องของการใช้ปัจจัยพ่น มีทั้งกลุ่มฮอร์โมน กลุ่มสารกระตุ้นการเจริญเติบโตกลุ่มบำรุง สารในการป้องกันกำจัดแมลงสารในการป้องกันกำจัดโรคแล้วก็ธาตุอาหารเดี่ยว ซึ่งการพ่นไปในลักษณะแบบนี้เนี่ย เราจะผสมอย่างไร ผสมกันได้หรือไม่ พี่น้องเกษตรกรครับในทางวิชาการเขาก็พยายามที่จะไม่ให้ใช้ร่วมกัน แต่ในด้านของเทคนิคการจัดการผมเรียนแล้วว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องเป็นผู้ที่ประยุกต์แล้วก็ต้องเป็นการหาคำตอบเราก็พอที่จะมีคำแนะนำในตรงนี้ได้ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราคงอาจจะไม่สามารถตอบโดยละเอียดได้แต่เรามีหลักการที่จะให้พี่น้องเกษตรกรนำไปสู่การประกอบการตัดสินใจในการเลือกใช้หรือเลือกผสมคือเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยนะครับผมก็ต้องนำเรียนว่ามันไม่เป็นสูตรสำเร็จแต่มีหลักการทางวิชาการกับหลักเทคนิคการจัดการ ก่อนอื่น เราต้องเข้าใจนะครับว่า กรณีของคำว่าสารเคมีที่ผสมกันไม่ได้นั้น เบื้องต้นจะต้องเป็นพิษต่อกันโดยตรง เพราะฉะนั้นในฉลาก เวลาที่พี่น้องเกษตรกรจะใช้ปัจจัยอะไรก็ตามครับถ้าเขาไม่ระบุก็แสดงว่าผสมได้ ส่วนที่สองถ้าเขาระบุก็นั่นหมายความว่าแสดงว่าผสมกันไม่ได้เพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้จึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องอ่านจากฉลากนี่คือเงื่อนไขที่หนึ่ง ในส่วนของเงื่อนไขที่สอง พี่น้องเกษตรกรก็จะต้องเข้าใจครับว่าในกลุ่มของปัจจัยผมยกตัวอย่างเช่น ปุ๋ย ชนิดน้ำ ปุ๋ยน้ำนั้นส่วนใหญ่จะมีอยู่ในรูปของเป็นกรดและเป็นด่าง เวลาที่พี่น้องเกษตรกรจะดูชนิดของปุ๋ย น้ำทางใบเนี่ยเราจะต้องดู pH ถ้าเขาอยู่ที่ความเป็นกรดก็คืออยู่ที่ประมาณ 6 อย่างนี้เราผสมได้ กับธาตุอาหาร ธาตุอาหารจะเป็นแคลเซียมแมกนีเซียมสังกะสีอะไรก็แล้วแต่ครับเป็นธาตุโลหะหนักเนี่ย เราผสมได้ แต่ถ้าในกรณีที่เป็น ด่าง เขาก็จะบอกว่า pH ประมาณ 7 โดยประมาณ มีคุณสมบัติเป็นด่าง ซึ่งตรงนี้เราจะนำไปผสมกับธาตุที่เป็นโลหะหนักไม่ได้โดยเฉพาะธาตุอาหารอย่างเช่นแคลเซียมแมกนีเซียมสังกะสีทองแดงอะไรประมาณนี้ เพราะถ้าเราผสมไปมันจะเกิดวุ้นเป็นฝ้า เพราะคุณสมบัติของปุ๋ยเป็นด่างเรื่องนี้สำคัญนะครับที่จะผสมไม่ได้ ส่วนต่อมา ในเรื่องของเงื่อนไข พี่น้องเกษตรกรที่ดูจากฉลาก คือในฉลาก แล้วยังมีคำแนะนำอีกส่วนหนึ่งครับเรื่องของตารางการผสมว่าสารเคมีตัวไหนผสมกันได้สารตัวนี้เคมีตัวไหนผสมกันไม่ได้ เป็นเรื่องที่เรารู้เราเข้าใจเราดู แต่พอถึงเวลาปฏิบัติจริงๆมันไม่ใช่ครับ ถามว่า ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นคำแนะนำในชื่อสามัญเป็นชื่อสามัญ เราก็ต้องดูจากชื่อสามัญแล้วเราจะนำมาผสมกับสารเคมีตัวอื่นๆต้องดูจาก ตารางเหล่านั้นด้วยเป็นส่วนประกอบอันนี้คือหลักทางวิชาการหรือหลักในด้านของความรู้ความเข้าใจ ทีนี้เราก็ต้องมาดูกันต่อแล้วว่าแล้วในด้านของเทคนิคการจัดการล่ะ เรามีคำแนะนำตลอดนะครับว่าในกรณีที่เราจะผสมอะไรก็ตาม ผมอธิบายอย่างนี้ การผสมสารเคมีหลายชนิดประการแรกเราจะต้องดูว่าน้ำที่เรานำมาผสม มีคุณสมบัติเป็นอะไร ถ้าเป็นน้ำบาดาลน้ำด่าง หรือน้ำที่เรา จาก การเจาะบาดาลมีคุณสมบัติเป็นด่าง ตรงนี้เราจะต้องปรับสภาพน้ำก่อนทุกวันนี้มีสารปรับสภาพน้ำอย่างเช่น ตัวพิงค์คือสีชมพูของ โมมาบิกพิงค์หรือสารปรับสภาพน้ำในแต่ละบริษัท ถ้าเป็นกรณีนี้เราจะต้องปรับสภาพน้ำแต่ถ้าเรานำจากแหล่งน้ำธรรมชาติอย่างสระน้ำหรืออะไรเราเอามาพักไว้เนี่ยเป็นกรดก็ไม่ใช่เป็นประเด็น ประการที่2น้ำจะต้องมีปริมาณที่ค่อนข้างมาก ในถัง200ลิตรเราต้องใส่น้ำให้มากเกือบ200ลิตรเราจึงจะ ถือว่าปฏิบัติถูกต้องคือบางท่านเนี่ยใส่น้ำไปนิดเดียวแล้วก็ตวงสารเคมีใส่ใส่ใส่ในอัตราเข้มข้นตรงนี้เป็นพิษทันทีครับ เขาเป็นปฏิกิริยาต่อกันทันที ดังนั้นในคำแนะนำของเราในด้านเทคนิคก็คือเราใส่น้ำให้มากที่สุด แล้วเราก็ใส่ปัจจัยทีละชนิดทีละตัวแล้วก็ค่อยๆกวนหรือคนตลอด อย่างนี้สิ่งที่เคยเป็นพิษเป็นตกตะกอนเป็นจับฝ้าเขาก็จะหายไป ย้ำนะครับประการแรกน้ำต้องมากประการที่สองน้ำจะต้องมีคุณสมบัติ เป็นกรดคือปรับสภาพน้ำในการปรับสภาพน้ำนอกจากสารปรับสภาพน้ำแล้วยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ากรณีเป็นน้ำบาดาลหรือน้ำด่าง เราก็อาจจะใช้น้ำส้มสายชูนี่แหละครับประมาณ 3-4 ช้อน แกงนี่แหละครับใส่เข้าไปเพื่อปรับสภาพน้ำได้ ถ้าท่านมีตัววัด ท่านก็จะเห็นว่าเราปรับได้จากด่างมาเป็นกลางได้ทันที ประการต่อมา ในระหว่างการผสมเราจะต้องกวนตลอดทีนี้เราต้องมาดูแล้วว่าเราควรจะใส่อะไรก่อนหลัง สิ่งที่ท่านควรจะใส่ในลำดับแรก เรื่องนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์วัฒนกุลนะครับท่านได้ให้ความรู้กับเราไว้ว่า กรณีการปรับสภาพน้ำเนี่ยกลุ่มธาตุอาหารที่เป็นคีเลต สามารถที่จะใส่ แล้วมีคุณสมบัติในการปรับสภาพน้ำได้ อธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่ง ธาตุอาหารหรือจุลธาตุ ถ้าอยู่ในรูปของคีเลต หมายความว่ามีตัวสารห่อหุ้มอย่างจะมี ตัวฟีโนลิกก็เป็นคีเลตชนิดหนึ่งที่ได้มาจากพืชหรือจากตัวคีเลตอื่นๆเช่นฮิวมิกหรือจาก กรณีของสาร EDTA เขาจะเป็นตัวห่อหุ้มจะทำให้สารหรือธาตุอาหารหรือจุลธาตุเหล่านั้นเนี่ยไม่มีผลกระทบกับในส่วนของน้ำอันนี้คือคุณสมบัติของคำว่าคีเลต แต่เพิ่มเติมคือมีคุณสมบัติในการปรับสภาพน้ำด้วยนะครับ หลังจากนั้นสิ่งที่เราจะใส่ก็จะเป็นกลุ่มพลังงานจะเป็นอะโทนิกจะเป็นน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลทางด่วนจะเป็นกรดอะมิโน เราสามารถที่จะเติมลงไปแล้วเราก็สามารถที่จะกวนในแต่ละขั้นตอนนะครับผมย้ำว่าต้องกวนทุกขั้นตอนเพื่อไม่ให้การจับเกาะ เคยยกตัวอย่างครั้งหนึ่งอย่างเช่นกรณีที่เราเอาสาร กรดฟอสฟอริกไปร่วมกับน้ำกลั่นแล้วใส่อะโทนิกในการ inject ถ้าเราเอาอะโทนิกไปรวมกับกรดฟอสฟอริกมันจะกลายเป็นวุ้นๆเป็นฝุ่นๆแต่ถ้าเราเอาไปละลายกับน้ำก่อนแล้วเอามาผสมก็จะกลายเป็นเนียนไม่มีละอองฝุ่นเพราะฉะนั้นตัวต่อมาจากกลุ่มพลังงานนะครับเราก็มาดูในเรื่องของ ตัวปัจจัยคือในเรื่องของตัวธาตุอาหารที่เราใช้กันบ่อยเป็นประจำนั่นก็คือแคลเซียมโบรอน เราก็ใส่ได้เลยนะครับในร่วมกับตัวอาหารเสริมตั้งแต่ช่วงแรก คือให้เข้าใจว่าถ้าเป็นกลุ่มธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมเราใส่ลำดับที่1จะเป็นตัวที่จะช่วยประโยชน์ สารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในเรื่องของกรดอะมิโนพวกนี้เป็นกลุ่มที่สามารถผสมกันได้ทั้งสิ้นไม่เป็นประเด็นครับ เราก็จะตัดประเด็นตรงนี้ออกไปกรณีต่อมา ที่เป็นคำถามคือเรื่องของปุ๋ยทางใบ ปุ๋ยไนเตรตปุ๋ยซัลเฟต พี่น้องเกษตรกรครับ ตรงนี้เนี่ยไม่น่าจะเป็นประเด็นที่ต้องให้ความสำคัญมากนัก แต่สิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญก็คือกรณีปุ๋ยเราจะต้องดูว่า ปุ๋ยเหล่านั้นเขา เป็น ปุ๋ยน้ำ และมีคุณสมบัติเป็นด่างหรือไม่เรื่องนี้สำคัญมากนะครับเพราะถ้าเป็นด่าง คุณสมบัติของเขาก็จะมีส่วนไปการทำให้ ธาตุที่เป็นโลหะหนักแคลเซียมสังกะสีแมกนีเซียม แคลโบรอนอะไรต่างๆเนี่ย ทองแดงจะมีปฏิกิริยาจะเป็นวุ้นและก็เป็นฝ้า เราคงไม่ต้องไปให้ความสำคัญน้ำหนักมากกับกรณีของปุ๋ยทางใบเพราะส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปกรดยกเว้น ปุ๋ยที่เป็นด่าง ทีนี้ สารกำจัดแมลงกับสารกำจัดเชื้อรา เราแยกประเด็นเลยครับว่าผงกับน้ำ กรณีที่ค่อนข้างจะมีหลักการสำคัญคือกรณีสารที่เป็นน้ำมัน สารที่เป็นน้ำมันที่ลงท้ายด้วย EC ท่านจะต้องผสมเป็นอันสุดท้าย ถ้าเป็นกรณีสารกำจัดแมลงหรือจะเป็นเกล็ดหรือจะเป็นชนิดผงอะไรก็ตาม เราสามารถที่จะละลายน้ำแล้วเติมเข้าไปแล้วก็กวนให้แตกตัว หลังจากนั้น ท้ายสุดครับสารกำจัดจะแมลงหรือเชื้อราที่เป็นน้ำมัน ถ้าเป็นน้ำมันเราจะใส่ท้ายสุด แต่ถ้าเป็นในส่วนของลงท้ายด้วยน้ำชนิด SL ประเด็นตรงนี้เราจะเติมก่อน สรุปก็คือ สารกำจัด แมลงหรือโรคพืชเนี่ยที่เป็นน้ำเราเติมก่อนสารที่เป็นชนิดผงเราแตกละลายข้างนอกแตกตัวแล้วเติมเข้าไปสารที่เป็นน้ำมันเติมท้ายสุดจากนั้นก็จะเป็นสารจับใบหรือสารเสริมประสิทธิภาพ นี่เป็นประเด็นที่เราพอจะสรุปเป็นเทคนิคในการนำไปสู่การปฏิบัติได้ตามรายละเอียดดังนี้ครับ ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โอ๊ย ตัดทุเรียนทีไรไม่ได้ราคา มีแต่ราดำ นั่นก็เพลี้ยแป้ง โน่นก็เพลี้ยหอย จะแก้ยังไงดี
แก้ไขได้ด้วยการใช้ยาเชื้อบูเวลิน บูเวลินกำจัดเพลี้ยแป้งและไลซินัสกำจัดเพลี้ยหอย แต่ถ้าใช้ร่วมกันจะได้ผลสูงสุด
แล้วใช้อย่างไรล่ะ
ใช้บูเวลินที่อัตรา 500 ถึง 800 กรัม ต่อน้ำ 200 ลิตร เมื่อพบการระบาดแล้ว หรือใช้อัตรา 300 กรัม ร่วมกับสารกำจัดแมลง จะได้ผลเร็วและคุมได้นานกว่า อ้อ แล้วอย่าลืมใช้สารจับใบซีลอนด้วยนะ ทั้งบูเวลินและไลซินัส สินค้าชีวภัณฑ์คุณภาพ จากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนล่ะ
ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ใช้ซีเนกอน2000นะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ ซีเนกอน2000นาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้ซีเนกอน2000 สวนฉันก็ใช้ซีเนกอน2000ใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ไฮแมกคือธาตุอาหารเสริมแมกนีเซียมที่เหมาะใช้ฉีดพ่นกับพืชทางใบ ควรใช้ไฮแมกฉีดพ่นระยะพืชแตกใบอ่อน เพื่อเร่งใบอ่อนของพืชให้แก่เร็วขึ้น ปัญหาทุเรียนแตกใบอ่อนลูกร่วงจะหมดไป เมื่อใช้ไฮแมกใช้ไฮแมกฉีดก่อนเก็บทุเรียน 2 เดือนไฮแมกจะช่วยให้ทุเรียนแก่เร็วขึ้น และช่วยให้สีเนื้อเหลืองน่ารับประทานยิ่งขึ้นไฮแมกเป็นผลิตภัณฑ์ของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรทั่วไป ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวที่ชาวสวนชั้นนำใช้เป็นประจำไฮพาวเวอร์สุดยอดปุ๋ยเหลว เข้มข้นฉีดพ่นทางใบไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวละลายน้ำ100%พืชกินหมดได้ผลแน่นอนไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวที่ใช้แล้วยอดและใบพืชเขียวสดใสเป็นมัน พร้อมต่อการเจริญเติบโตและการออกดอกไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวขนาดแท้ที่ชาวสวนชั้นนำใช้มากว่า 20 ปีไฮพาวเวอร์ 5 25 30 สะสมอาหารสร้างตาดอกทำให้ออกดอกดี สม่ำเสมอทั่วทั้งต้นไฮพาวเวอร์ 15 15 15 ขยายขนาดทำให้ใบใหญ่ ขยายขนาดผลทำให้ผลโต ไฮพาวเวอร์ 2177 เร่งการแตกใบอ่อนทำให้แตกใบอ่อนเร็วและสม่ำเสมอ อย่าลืม ใช้ปุ๋ยทางใบ ใช้ปุ๋ยเหลวไฮพาวเวอร์ที่ชาวสวนชั้นนำใช้เป็นประจำไฮพาวเวอร์ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอปหาซื้อปุ๋ยเหลวไฮพาวเวอร์ได้ที่ร้านเคมีเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใกล้บ้านท่าน
มิโทนิก อะโทนิกคือสาร NC พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่ ปี บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ไพราคอไพราคอไพราคอ สารป้องกันและกำจัดเชื้อรา ออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอ ระยะปลอดฝนสั้น ดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็ว ยับยั้งการระบาดของโรคใบติด ใบไหม้ แอนเทรคโนส และราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุเรียนปลอดโรค ชาวสวนถูกใจ ใช้ไพราคอ สินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อกันได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านเราฟังสาระกันต่อครับ กลุ่มปัจจัยที่เราจะสามารถนำมาใช้ร่วมก็คือปัจจัยในลักษณะของกลุ่มพลังงานหรือกลุ่มบำรุง เหตุผลตรงนี้เนี่ยอาจจะไปค้านกับข้อมูลที่พี่น้องเกษตรกรได้รับ หรือจากผู้เชี่ยวชาญจากนักวิชาการจากอะไรก็แล้วแต่ครับแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นหลักการที่เราศึกษาเรียนรู้มาเราพบว่า ในเมื่อเพี้ยไฟเนี่ยมันไปทำลายเนื้อเยื่อมันดูดซับพลังงาน ถ้าเราเติมพลังงานเข้าไป ความเสียหายเหล่านี้ก็จะลดลง เพราะฉะนั้นประการต่อมาที่ก็ย้ำก็คือว่าในเวลาที่เราจะพ่นเพลี้ยไฟ เราก็จะต้องมีปัจจัยในเชิงบำรุงซึ่งเป็นกลุ่มพลังงานนะครับจะเป็นสารในกลุ่มของ biostimulant สารอะโทนิกหรือสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในเรื่องของกรดอะมิโนหรือในกลุ่มของพลังงานในกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตอะไรก็แล้วแต่อันนี้ จะเป็นส่วนที่เราใช้ร่วมได้ ประการต่อมาสารเคมีที่เราจะเลือกใช้ สารเคมีนั้นเราก็จะเลือกใช้ตั้งแต่อีบาเมกตินเบนโทเอตนะครับสมัยก่อนก็จะเป็นอะบาเมกติน มาถัดมาก็เป็นอีบาเมกตินเบนโทเอตปรับขึ้นมาก็เป็นฟิโปรนิลปรับขึ้นมาอีกก็จะเป็นกลุ่มที่เราใช้กันอยู่จะเป็นไทยามีท็อกแซมเป็นอะเซตรามีพินหรืออิมิดาโคลปริดอันนี้คือชื่อสามัญในปัจจุบันเนี่ยเราจะมีสารลูกผสมอีกนะครับแต่หลักๆก็อยู่ในกลุ่มพวกนี้ เพราะฉะนั้นในกรณีของการเลือกสารเคมีนั้น เราก็จะต้องดูถึง ความสามารถของพี่น้องเกษตรกร ถ้าเรามีความสามารถในการพ่นถี่ได้ เราก็อาจจะเลือกเอาอีบาเมกตินเบนโทเอตอย่างเช่นแจนไนท์ หรือว่าเราอาจจะใช้เป็นในกลุ่มของฟิโปรนิล แต่ถ้าบางครั้งเราต้องการการควบคุมเวลานาน เราก็จะใช้ในกลุ่มของสารเคมีที่มีผลต่อการควบคุมเพลี้ยไฟ เป็นอิมิดาโคปิกไทยามีท็อกแซมอะเซตามีพินหรือกลุ่มอื่นๆในขณะเดียวกันเรามีงานวิจัยที่ยืนยันผลครับว่าถ้าเราสามารถที่จะเติมกลุ่มยาเชื้อบูเวลิน บูเวลินก็คือยาเชื้อบูเวเรีย ซึ่งมีผลต่อการควบคุมเพลี้ยไฟได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ใช้ร่วมกันไปในปัจจัย3กลุ่มเวลาที่เราพ่นคือ 1. สารเคมีในการกำจัดเพลี้ยไฟ 2. ยาเชื้อโบเวลินและ 3. สารในกลุ่มพลังงาน นี่คือเทคนิคที่เราควรจะต้องนำมาใช้ ร่วมกัน แบบผสมผสาน ทีนี้ต้องมาดูแล้วครับว่าประเด็นที่เราเห็นณเวลานี้คือ2กรณีพอดอกเริ่มบะแตกดอกขาวเพลี้ยไฟมาแล้ว ในระหว่างดอกบานเพลี้ยไฟเต็มไปหมดเลย ตรงนี้ถือว่าเป็นความเสียหายที่รุนแรงหรือยังยังนะครับผมต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกรก่อนว่า เพลี้ยไฟที่เราเห็นณเวลานี้ เขามาอาศัยดูดซับสารอาหารจากกลีบดอก แต่มันเป็นสิ่งที่บอกให้เรารู้แล้วว่า โดยพฤติกรรมถ้าดอกทุเรียนบานเขาก็อาศัยอยู่ที่กลีบดอกแต่เมื่อกลีบดอกร่วงในวันถัดไป เขาก็จะหล่นลงมาอยู่ที่พื้นส่วนหนึ่ง ตามกลีบดอกอีกส่วนหนึ่งจะหลบเข้าไปอยู่ใน ผลอ่อนที่เพิ่งได้รับการผสมเกสรไล่จากตั้งแต่หางแย้ขึ้นไปจนกระทั่งถึงหลังตัวผลที่จะพัฒนาเป็นผลในอนาคตตรงนี้แหละครับเป็นจุดอันตราย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะเข้าไปสู่กระบวนการจัดการเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจว่า ในระยะดอกหอม เราจะต้องควบคุมให้อยู่ก่อนในระดับหนึ่ง คำว่าระดับหนึ่งก็คือเราอาจจะพบบ้างนะครับแต่ว่ามันจะไม่มีความรุนแรง ปีนี้สวนไหนบานสวนนั้นมามากสวนที่ยังไม่บานเขาก็ไม่มาครับเพราะเขารู้ว่ามันไม่มีอาหารจะกิน ผมย้ำนะครับว่าในระยะดอกขาวดอกแตกเราจะเริ่มเห็นนี่คือสัญญาณอันตรายที่เราจะต้องทำการควบคุมก่อน ครั้นพอหลังจากนั้น เข้าสู่ระยะดอกบาน เราพ่นอะไรไม่ได้ครับ มันเป็นระยะเวลาที่เราไม่ควรไปพ่นคือบางท่านเนี่ย ตัดสินใจวันนี้เลยครับว่า เพี้ยไฟเต็มไปหมดเลยในช่วงดอกบานจะพ่นดีหรือยังไม่พ่นเพราะเราก็พอรู้ว่าในระยะดอกบานเนี่ยไม่ควรทำอะไร ผมตอบได้เลยครับว่าไม่ควร คือการทำงานเนี่ยมันจะต้องพ่นก่อนหมายความว่าตอนนี้มีหัวดอกเริ่มบานอันนี้พ่นได้ นิดๆหน่อยๆเล็กน้อยเราจะต้องจัดการให้หมด3องค์ประกอบนะครับสารเคมี ตัวหนึ่งสารกลุ่มพลังงานที่ช่วยให้ติดอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็กลุ่มยาเชื้อบูเวลิน เราจะพ่นทั้งหมดภายในสวนให้ลดปริมาณลง และพอถึงระยะดอกบาน เราก็จะไม่เข้าไปพ่นดำเนินการแต่ให้เราระมัดระวังตรงนี้ว่าเราจะต้องจดบันทึกครับ วันนี้ วันที่1วันที่2วันที่3และเมื่อเราเห็นว่าดอกชุดใหญ่บานวันนี้ เต็มที่ ให้เริ่มนับไปวันที่1วันที่2และวันที่3หลังจากดอกบาน3วันดอกเขาจะโรยลงมาอยู่ด้านล่าง เมื่อเขาโรยลงมาอยู่ด้านล่างเนี่ยเราจะต้องรีบจัดการภายในทรงพุ่มทันที การจัดการภายในทรงพุ่มหมายถึงการพ่นเป็นละอองฝอยการพ่นในช่วงสายการ เพื่อที่จะควบคุมในส่วนของ เพลี้ยไฟที่เข้าไปอยู่ในใต้ปลอกใต้หมวก การพ่นห้ามพ่นในลักษณะแหลมจี้ต้องพ่นเป็นละอองฝอยเราสามารถพ่นได้ทันทีตรงนี้แหละครับคือจุดที่เขาจะทำลายจนกระทั่งเกิดอันตรายกับผลผลิตของเรา ดังนั้นจึงย้ำในช่วงนี้ก่อนนะครับว่า ท่านที่พบเห็นในช่วงดอกแตกดอกขาวดอกบาน ยังไม่สำคัญเท่ากับหลังจากดอกโรยแล้วเมื่อดอกโรยภายในการตรงนี้3วันเราจะต้องทำการควบคุมทันทีด้วยปัจจัย3กลุ่มที่ได้อธิบายมาสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขกันทุกๆท่านสวัสดีครับ